สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 22 จ้า โอ้ย บรรยากาศหนาวคักจ้า ลมก็แฮงแฮงจ้า ก็เลยสิพาพี่พาน้องเฮามาปลูกบักพริก ใส่ลมหนาวแบบนี้บ่รู้ว่ามันสิได้ผลผลิตส่ำใด ไปปลูกบักพริกกันเลยจ้า ป้องกันโควิดอยู่บ้านเด้อพี่น้อง จ้า นี่ก็คือตัวซอยของอุ้ยก็คือแม่จ้า แม่เป็นผู้ถางป่า เดี๋ยวอุ้ยสิเป็นผู้ก่นหลุมนำก้น แต่ว่าสิรอดบ่รอดพี่น้องเอาใจซอยเด้อ จ้า นี่ก็เป็นขี้ฝุ่น ขี้ควายแห้งจ้า เอามาใส่ในหลุม เอาใส่จักกำหนึ่ง อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง ต้นบักพริกน้อยมันสิตายจ้า กะ
ก็ว่าปุ๋ยคอก
เป็นปุ๋ยคอกเนาะแม่เนาะ <laughs> จ้า เป็นปุ๋ยคอกนั่นล่ะ เฮาก็เอาใส่จักกำหนึ่ง แล้วก็เอาเสียมเฮายงๆๆไว้จักหน่อย แม่ลาวก็เป็นผู้เหน็บอันเบี้ยบักพริกมานำก้นอุ้ยนี่ล่ะ แม่ลาวยังอยากอายกล้องอยู่ ลาวบ่ได้เผยโฉมจ้า เหลียวเบิ่งหน้าลูกอะ แล้วหน้าแม่ดอกจ้า คือกันคัก เป็นไห้ก็แฝดสยามมาโลดพี่น้อง จ้า เฮาก็เป็นขั้นตอนการปลูกบักพริกอยู่ท่งไฮ่ท่งนาจ้า บรรยากาศนี่คิดฮอดบ่น้อ ผู้อยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านจักหน่อยบ่จ้า มาเด้อ ปลูกบักพริกซอยกัน ก้นหลุมจ๊อกๆ จ้า บ่ได้มีขั้นตอนอิหยังมากมายจ้า นี่ก็เป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะเฮ้อพี่น้อง แบบว่าโควิดมันก็หลายเนาะ เฮาบ่ต้องไปสุงสิงอยู่ในตลาดลาดลีดอกจ้า มาอยู่ท่งอย่างเดียวจ้า ช่วงนี้ ลองปลูกเบิ่งจ้าบัดนี้ เบิ่งจำได้ จำให้ได้เด้อพี่น้องว่าบักพริกนี่ต้นนี่ ขุมนี่เป็นของอุ้ยเด้อ จำไว้ว่ามันสิออกหมากดกบ่ ครั้งแรกที่ปลูกบักพริกเด้อจ้านี่ บ่แม่นว่าเคยปลูกมาก่อนเด้ บ่เคยปลูกจักเทื่อบักพริกจ้านี่ ครั้งแรกอีหลี ถนัดทางซื้อกินหลายกว่าจ้า บัดนี้ก็เลยมารณรงค์ปลูกกินเองจ้า ไหนๆ เฮาก็มีขี้ฝุ่นอยู่นาแล้ว มีปุ๋ยคอกแล้วก็จัดไปเลยจ้านี่ ปลอดสารพิษพร้อม ก็หวังอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ลาวรอดมีชีวิตเนาะจ้า อุ้ยก็สิพยายามหดน้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาโปรดติดตามตอนต่อไปจ้า โอเค บริบูรณ์ จ้า กะปลูกบักพริกอันแบบง่ายๆ ปลูกแบบโบราณอีหลีเด้พี่น้อง กะบ่มีขั้นตอนอิหยังมากมาย ก้นหลุม ก้นๆๆ แล้วก็เอาเบี้ยบักพริกลง เอาขี้ฝุ่นจ้า โหยๆ หดน้ำไป ดูแลหดน้ำเช้าแลงเช้าแลงจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อน หนาวนี่ก็ให้รักษาสุขภาพ นุ่งเสื้อผ้าให้หนาๆ อบอุ่นเอาไว้เด้อจ้า โควิดกำลังระบาดก็ให้พี่น้องใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านเด้อจ้า ถ้าสิไปทำธุระนอกบ้านจ้า มื้อนี้อุ้ยก็ต้องขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามแล้วก็ยังให้ความฮักคิดฮอดน้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลตลอดมาจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย